ก่อนชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
ดอน เดี๋ยววันเนี้ย เอ็งเข้าป่ากับพี่แล้วกันนะ พี่ว่า ถึงเวลาแล้วล่ะที่เอ็งจะต้องเรียนรู้วิธีพรานป่าแบบพี่ ให้ฉันเข้าป่าได้แล้วเหรอพี่ เออสิวะ แต่ข้ายังไม่ให้เอ็งจับปืนนะ เอ็งถือแค่พระไปก่อนแล้วกัน ครับพี่
แดงเป็นพรานป่า เขาชอบล่าสัตว์มาก โดยฝีมือการยิงปืนของแดงนั้น เรียกได้ว่าแม่นเหมือนจับวางเลยทีเดียว แดงเป็นพรานป่าที่จะเดินทางเข้าป่าเพียงตัวคนเดียว และเขาจะรู้จักป่าพื้นนี้เป็นอย่างดี แดงอาศัยอยู่กับดอนน้องชายของเขาเพียงสองคน เพราะพ่อกับแม่ของพวกเขาได้ตายจากไปเมื่อสองปีก่อนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ บ้านของพวกเขานั้นอยู่ห่างไกลชุมชนมาก เรียกได้ว่ากันดารเลยทีเดียว พวกเขาทั้งสองได้ร่ำเรียนกันแค่พออ่านออกเขียนได้ ก็ต้องลาออกมาหาของป่าหรือล่าสัตว์ป่ามาเพื่อประทังชีวิต ในพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น ขอเพียงมีอาหาร พวกเขาก็อยู่ได้ เวลาที่แดงล่าสัตว์ป่ามาได้ ก็จะเอาไปขาย และเงินนั้นจะจำเป็นก็ต่อเมื่อ แดงเอาไว้ใช้ซื้อกระสุนปืน เอาไว้ล่าสัตว์เท่านั้น ตอนนี้ดอนอายุสิบแปดปีแล้ว เริ่มโตเป็นหนุ่ม แดงเป็นพรานป่ามาหลายปี วันนี้เขาพาดอนน้องชายของเขา เข้าป่าลึกเป็นครั้งแรก แดงต้องการให้ดอนนั้นเรียนรู้วิถีของพรานป่าเหมือนเขา แดงกับดอนเดินทางเข้ามาในป่าเรื่อยๆ แดงนั้นถือปืนเดินนำหน้าดอน ส่วนดอนนั้นแดงให้เดินถือพระเดินตามหลังเขาเข้าไปในป่า ป่าที่นี่เป็นป่ารกทึบและมีสัตว์ป่าอยู่เป็นจำนวนมาก ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางเข้าป่ามา ดอนที่เดินตามหลังแดงไปติดๆก็รู้สึกแปลกใจ เหมือนกับว่ามีใครเดินตามเขามาทางด้านหลัง
พี่แดงพี่แดง ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเดินอยู่ข้างหลังเลยพี่ ดอน เอ็งหยุดพูดก่อน พี่จะบอกเอ็งนะดอน ข้อห้ามของการเข้าป่า ข้อสำคัญข้อหนึ่งเลย คือ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ ห้ามทักท้วง เข้าใจไหม
แดงพูดคุยทำความเข้าใจกับดอนในเรื่องการเข้าป่าและการปฏิบัติตัวในป่า หากเจออะไรแปลกๆก็ห้ามทักท้วง
เอ็งหันไปมองดูข้างหลังสิ มีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ครับพี่ มามามา ตามพี่มา อย่าเสียเวลาเลย
แดงพยายามทำให้ดอนนั้นรู้สึกอุ่นใจ แต่แดงนั้นจะระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
ทำไมวันนี้ไม่มีสัตว์ป่าเลยนะ ว่าจะล่าสัตว์โชว์ไอ้ดอนมันซะหน่อย
แดงนั้นเป็นพรานป่าที่มีอาคมอีกด้วย แดงร่ำเรียนอาคมนี้มาจากพ่อของเขาที่จากไป
วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาเองปีนห้างก่อน ไหวไหมวะ ไหวครับพี่ ผมปีนต้นมะพร้าวบ่อย เออ แล้วทำไมเราต้องปีนห้างด้วยล่ะครับพี่ หนึ่งในวิธีการจะเป็นพรานป่าน่ะ มันต้องนั่งห้าง แล้วก็ล่าสัตว์ โอเคนะ
พอพวกเขาเดินทางมาถึงบริเวณห้างที่แดงนั้นทำเอาไว้ส่องสัตว์ ก็พากันปีนขึ้นไปบนห้างนั้น พวกเขาใช้เวลาปีนห้างได้ไม่นาน ตอนนี้พวกเขาอยู่บนห้างแล้ว เวลาตอนนี้นั้นประมาณเที่ยงคืน แดงสอดสายสายตาของเขามองหาสัตว์ป่า แดงรู้สึกแปลกใจว่าวันนี้นั้นในป่ามันช่างเงียบสงัด ไม่มีแม้เสียงของจิ้งหรีดหรือสัตว์ป่าเลยสักตัว แดงรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้พูดให้ดอนฟัง เพราะกลัวว่าดอนจะกลัวและไม่กล้าเข้าป่าอีก
พี่แดง พี่แดง ไหนพี่บอกสัตว์ป่าชุกชุมไงพี่ นี่พวกเรานั่งกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ ผมยังไม่เห็นสัตว์ป่าแม้สักตัวเดียวเลยนะพี่ เดี๋ยวเอ็งคอยดูแล้วกันนา เดี๋ยวก็มีสัตว์ป่าออกมา ห้างที่ข้าทำไว้เนี่ย เป็นโป่งที่มีสัตว์ป่า ชุกชุมที่สุดแล้วในป่าแถบนี้
แดงเฝ้ามองหาสัตว์ป่า แม้แต่สักตัวเดียวก็ไม่มี
แปลกจังวะ สัตว์ป่ามันหายไปไหนหมดเนี่ย
แดงกับดอนนั่งเฝ้ารอสัตว์ป่า จนตอนนี้เวลาปาเข้าไปตีหนึ่งกว่าแล้ว ก็ยังไม่เห็นแต่เงาของสัตว์แม้สักตัวเดียว
ดอนดอน พี่ว่าเราไปจับปลากันดีกว่าว่ะ เดี๋ยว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 พี่แดง ฉันเคยได้ยินมานะ เขาว่านั่งห้างแล้วอ่ะ ห้ามลงไปนะ มันจะมีอันตราย อันตรายอะไรวะ เอ็งเห็นสัตว์ป่าสักตัวไหม เออ มันก็จริงของพี่นะ มามาตามข้าลงมาได้แล้ว
พอแดงเห็นว่าล่าสัตว์ป่าไม่ได้ก็กลัวจะเสียหน้าจึงชวนดอนลงไปหาปลาที่ริมห้วยภายในป่า ไม่ไกลจากห้างที่แดงสร้างเอาไว้เท่าไรนักพอแดงกับดอนเดินทางมาถึงริมห้วยแดงได้บอกให้ดอนนั้นก่อไฟ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มหนาวมากขึ้นแล้ว แดงเดินไปตัดไม้แหลมและเหลาไม้แหลมไว้เพื่อใช้แทงปลา แดงเดินเลาะเลียบลำห้วยมาเพื่อหาท่อนไม้ แดงเดินหาท่อนไม้ไปเรื่อยๆก็เจอเข้ากับแสงไฟประหลาดลอยอยู่กลางน้ำพอแดงเอาไฟส่องและเพ่งมองดีๆก็พบว่าเป็นคนหาปลา คนหาปลาคนนี้ลักษณะวัยกลางคนค่อนข้างมีอายุแดงมองซ้ายมองขวาเพราะคิดว่า หากมีคนมาหาปลาก็น่าจะมีคนมาเป็นเพื่อน
ลุงมาหาปลาคนเดียวเหรอครับ ใช่แล้วนี่เอ็งมาหาปลาเหมือนกันเหรอพ่อหนุ่ม มีอะไรให้ข้าช่วยไหมล่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมหาไม้แทงปลาอยู่ งั้นก็ตามสบายแล้วกันนะ
แดงรู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงมีคนมาหาปลาในป่าได้ ตั้งแต่เขาเป็นพรานป่าในแถบนี้ก็ยังไม่เคยเจอคนคนนี้ และก็ยังไม่คุ้นหน้าเอาเสียเลย แดงได้แต่คิดในใจว่าน่าจะเป็นพรานต่างถิ่นที่มาหาสัตว์ป่าเหมือนกับเขา พอไม่มีสัตว์ป่าให้ล่าก็เลยมาจับปลา
เอานี่พ่อหนุ่ม ไม้แหลมเอาไว้แทงปลา
แดงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยว่าคนหาปลานั้นขึ้นมาจากฝั่งตั้งแต่ตอนไหน
ลุงจับปลาได้กี่ตัวแล้วครับ ที่นี่พอจะมีปลาไหมครับ อ๋อ ปลาก็มีเยอะอยู่แต่ข้าจับไม่ได้ ถ้าเอ็งจับได้ ข้าขอแบ่งมากินหน่อยแล้วกันนะ อ๋อได้สิครับ
ตอนนี้ดอนก่อไฟเสร็จพอดีและเดินมาหาแดง
นี่ใครเหรอพี่แดง ลุงเขามาจับปลาเหมือนพวกเรานี่แหละ ปาดอน ตามพี่มาจับปลากัน
ตอนนี้นั้นแดงกับดอนถอดเสื้อลงมาจับปลาที่ลำห้วย พอลงไปได้ไม่นานแดงก็จับปลาได้ตัวหนึ่ง ปลาตัวนี้ขนาดพอเหมาะ พอจับปลาได้แดงก็บอกให้ดอนเอาปลาขึ้นไปเก็บไว้บนฝั่ง ในขณะที่แดงกับดอนจับปลาอยู่นั้นชายหาปลาคนนั้นก็ยังยืนนิ่งเฉยมองพวกเขาอยู่
ลุงลุงมาช่วยพวกผมจับปลาหน่อยครับปลาเยอะมากเลยครับลุง
แดงจับปลาได้ตัวหนึ่งแล้วเขาก็บอกให้ชายหาปลาคนนั้นเอาปลาขึ้นไปไว้บนฝั่งแล้วเขาจะจับปลาต่อ ตอนนี้แดงรู้สึกสงสัยในตัวของชายหาปลาเข้าแล้ว เพราะเมื่อก่อนตอนที่แดงเข้าป่ามาพ่อของเขาเคยเล่าให้ฟังถึงลักษณะของผีหลังกลวง ที่จะชอบมาทำทีเป็นช่วยเหลือคน แล้วรอจังหวะเผลอก็จะจับคนที่เป็นเหยื่อนั้นหักคอ แล้วพ่อของเขา ก็เคยเจอผีหลังกลวงมาขอปลาที่ลำห้วยแห่งนี้ด้วย แดงรู้สึกแปลกใจว่าทำไมชายคนดังกล่าวถึงไม่ถอดเสื้อเวลาลงน้ำไปจับปลา แดงจับปลาไปได้หลายตัว ตอนนี้แดงอยากเห็นหลังของชายหาปลาเขาออกอุบายว่าให้คนหาปลานั้นจับไม้ที่แทงปลาเอาไว้ เขาจะเอาปลาอีกตัวขึ้นไปบนฝั่ง พร้อมกับบอกให้ดอนนั้นไปเอาเชื้อเติมไฟ เพราะเหมือนกับว่าไฟนั้นใกล้จะมอดดับแล้ว พอแดงขึ้นมาถึงฝั่งก็ทำทีเป็นจับปลาที่กระโดดไปมาให้เข้าที่
ลุงครับขอเสื้อลุงหน่อยได้ไหมครับ ผมจะเอามาห่อปลา ได้สิพ่อหนุ่มเอานี่เอาไปเลย
พูดจบคนหาปลาก็ถอดเสื้อแล้วโยนขึ้นมาให้เขาบนฝั่ง เสื้อผ้าของลุงหาปลานั้นเป็นเสื้อผ้าขาดขาดเก่าๆพอแดงได้เสื้อมาก็เดินไปที่กองไฟที่ดอนกำลังสุมไฟอยู่ หลังจากนั้นแดงก็เรียกให้ลุงหาปลานั้นขึ้นมาจากฝั่ง แล้วเอาปลาไปให้เขาที่บริเวณกองไฟนั้น ในขณะที่คนหาปลากำลังเดินไปยังกองไฟแดงก็บอกให้ดอนเดินไปเก็บปลาที่จับมาได้ทั้งหมดมากองไว้ที่เดียวกันคือบริเวณกองไฟ ตอนนี้แดงระวังตัวตลอดเวลา มือของเขาพร้อมที่จะเอื้อมไปหยิบปืนทุกเมื่อหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สายตาของแดงตอนนี้จดจ้องไปที่ชายหาปลาอย่างไม่กระพริบตา ตอนนี้แดงต้องการทดสอบอะไรบางอย่างเพราะตอนนี้เขามองเห็นเพียงแค่ด้านหน้าของชายหาปลาเท่านั้น พอชายหาปลาเดินเข้าไปใกล้เขาแดงก็ร้องเรียกดอน
ดอนดอน ดอน
พอดอนหันมาก็ถึงกับหน้าซีดพูดอะไรไม่ออกดอนช็อกมากกับสิ่งที่เห็นในตอนนี้ สิ่งที่ดอนเห็นในตอนนี้คือร่างของชายหาปลา ที่มีแผ่นหลังกรวงโบ น้ำเลือดน้ำหนองไหลหยดเป็นทาง พอแดงเห็นสีหน้าของดอนก็รู้ทันทีว่าเขาเจอเข้ากับผีหลังกรวงเข้าให้แล้ว ในขณะที่ผีหลังกรวงกำลังจะเดินไปถึงกองไฟ แดงก็บอกให้ผีหลังกรวงนั้นเดินไปช่วยดอนหอบเอาปลาที่จับมาได้มาแบ่งกัน จังหวะที่ผีหลังกรวงหันหลัง แดงก็ใช้เสื้อของผีหลังกรวงจับเอาหินก่อกองไฟร้อนๆใส่เข้าไปที่หลังของผีหลังกรวงนั้น พอหินร้อนๆถูกใส่เข้าไปที่หลังของผีหลังกรวง ผีหลังกรวงก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้ผีหลังกรวงนั้นได้แต่คลานเข้าไปในป่าเรื่อยๆพร้อมกับเสียงร้องโหยหวน ผีหลังกรวงคลานเข้าไปในป่าทั้งๆที่มีหินก่อกองไฟร้อนๆอยู่กลางหลัง แดงกับดอนกลัวมากแต่แดงนั้นก็ต้องทำใจดีสู้เสือพวกเขายืนดูผีหลังกรวงคลานเข้าไปในป่าจนลับสายตา พอพวกเขาตั้งสติได้ก็รีบเก็บปลาที่จับได้แล้วรีบเดินทางออกจากป่าทันที ตอนนี้เวลาตีสี่แล้วพวกเขาเดินทางมาถึงบ้าน แดงได้เล่าเรื่องผีหลังกรวงที่เคยได้ฟังจากพ่อของเขาให้ดอนฟัง
เท่าที่พี่จำได้พ่อบอกว่า ถ้าจะไล่ผีหลังกรวง ก็ให้เอาหินที่ใช้ก่อกองไฟร้อนๆไปใส่ในหลังของผีหลังกรวง ตอนแรก พี่ก็นึกว่าเรื่องที่พ่อเล่ามันก็แค่นิทานหลอกเด็ก วันนี้เอ็งได้เจอของจริงแล้วล่ะไอ้ดอนน้องพี่เอ้ย
ดอนได้แต่นอนตัวสั่นจนไข้ขึ้นและหลังจากนั้นเป็นต้นมา เวลาที่พวกเขาเข้าป่า นอกจากจะระวังสัตว์ร้ายแล้ว สิ่งที่พวกเขาต้องระวังเพิ่มขึ้นมานั่นคือผีหลังกรวงนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีหลังกรวงหลอนหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกันนะครับหากเพื่อนๆมีเรื่องราวผีเรื่องราวหลอนๆสามารถส่งเรื่องราวนั้นมาที่ Facebook Fanpage เรื่องผีสุดหลอนได้นะครับ หากเรื่องไหนเข้าตาทีมงานก็จะนำมาทำเป็นแอนิเมชันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ